สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพบพ้อกับครัวบ้านๆแต่แซ่บคือเก่าอีกแล้ว มื้อนี้ได้จุกจีมาก็เลยว่าสิมาคั่วพี่น้อง ก้นจุกจีก็ขาวโอโซะแบบนี้ก็ญ้อนว่าเฮาแช่น้ำมาแล้วหนึ่งคืน หลังจากนั้นก็ปิดปีกออกพี่น้องก็สิได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง ก้นขาวๆโอโซะเลยพี่น้องบ่มีขี้แน่นอน มีแต่ไขมันเลยพี่น้องขาวๆสินะไขมันกับไขมันเนาะ หลังจากเฮาปิดปีกมาแล้วเฮาก็สิมาล้างพี่น้องล้างประมาณ สองสาม น้ำเพื่อให้จุกจีมันสะอาด เพราะว่าจุกจีที่เฮาได้มาเนี่ยแม่นก็ได้มาจากกองขี้งัวขี้ควายเด้อพี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาต้องล้างให้สะอาดจัก สามสี่ น้ำหรือว่าจนกว่าน้ำที่เฮาล้างจุกจีมันสิใส เมื่อล้างจุกจีดินแล้วเฮาก็สิเอาน้ำใส่เล็กน้อยเพื่อไปคั่ว วิธีคั่วก็บ่ได้ยุ่งยากพี่น้อง ใส่เครื่องปรุงเล็กน้อยก็ถือว่าแซ่บแล้ว เครื่องปรุงของเราก็มีเกลือ น้ำตาล รสดี สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือแป้งนัวพี่น้องโรยลงไปเลยตามใจมัก เครื่องปรุงของเราก็มี สองสาม อย่างส่ำนี้บ่มีหลายปานใดส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว หลังจากนั้นก็คนไปเรื่อยๆจนน้ำมันแห้งเนาะพี่น้องก็ถือว่าสุกเรียบร้อยแล้ว น้ำแห้งแล้วเราก็สิมาใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อย เพื่อให้จุกจีของเรามันกรอบ แล้วก็คั่วไปอีกเล็กน้อยก็ถือว่าสำเร็จแล้วพี่น้อง รสชาติของคั่วจุกจีก็สิออกมันๆนัวๆจักหน่อย และก็มีกลิ่นหอมหญ้าอ่อนๆเด้อพี่น้อง เมื่อเราคั่วจุกจีสุกดีแล้วเราก็สิเทใส่จานเพื่อนำไปกินกันเลย สิกินตอนร้อนๆหรือว่าตอนเย็นๆก็แซ่บคือกัน สำหรับไผที่บ่เคยกินก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อ หรือว่าผู้ใดที่เคยกินแล้วก็คอมเมนต์เข้ามาทักทายสบายดีกันได้เด้อพี่น้อง คั่วสุกแล้วลูกสาวก็มาซิมเป็นคนทำอิฐเลย เบิ่งเอาพี่น้องว่าแซ่บหรือบ่แซ่บ จบส่ำนี้เด้อพี่น้อง บ๊ายบาย